ให้ได้ได้ให้ได้เลี้ยงโคตัวจริง <laughs> เนาะแม่สำ จะให้เลี้ยงแต่โคตัวปลอมหลาย เจี๊ยบเจี๊ยบกับสวัสดี สวัสดีไปนอนี่เนาะ เหมารถทัวร์นี่แหละ ไปเที่ยว ทะเลนี่แหละเฮาระยองใกล้ๆนี่แหละ เนาะไม่ซ้ำเนาะทำงานตามปกติทำงาน สม่ำเสมอ ถึงเวลากันไลฟ์สดก็มายืนยันตัวตน ถึงเวลาส่งกันนี้แหละ โดนล็อกเลยโอ้ พิมพ์มันบอก อันเจ้าก็จะพิมพ์คิดถึงเลย เพื่อนในในโทรศัพท์นี่ เพื่อนในออนไลน์เนี่ย คุยกันมือกันจ้า บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย สตอรี่ สตอรี่นี่ จุดจุดของเพิ่นกะ มีผิดมีถูกอยู่เด้ ตอดเนาะ บ่เคยไปเที่ยวแล้วก็เลยคิดบ่ออก ได้เห็นรีสอร์ทน้ำเพิ่น สวยน่าเที่ยว คุณแม่ประนอมสวัสดีคุณปิยพรคุณสวยพี่กัดกับสวัสดีแม่ประนอมคุณแม่ประนอม เชิญเพื่อนเพื่อนรับชม ผ่านไปผ่านมาทักทายกันได้จ้ายืนยันตัวตนจ้า โดนแมงหวนโดนทุกอย่างแต่แมงหวนก็บ่อยาก เดี๋ยวก็ให้เพื่อนเจอเจอเอง ตึกทุกคนนี่พี่น้องโมกะเบิ่งได้แต่คอมเมนต์บ่ได้ นั่นแหละ แมงหวนเจอมาแล้ว ก็เจอคนละเทีย ห้างเทียก็ห้าบางครั้งก็เป็นกับคอมเมนต์ห้าบางครั้งก็เป็นกับจ้า ผ่านไปผ่านมาก็ เชิญเข้ากล้อง บางคนก็ได้ดี บางคนก็ระมัดระวังเขาก็ระมัดระวังไว้ดีกว่าเนาะ เห็นยืนยันตัวตนจ้า แม่สามก็สวัสดีพี่กาด แต่บ่ทันปานเนี่ยโอ้หลายอีหลี ตอนนี้ตอบได้แล้วบอ ตอนนี้ตอบได้แล้วบอแม่เพ้นทุกกำลังใจขอบคุณหลายๆเด้อที่มา ให้กำลังใจแมงหวานแมงหวาน ขอให้ได้รับโคตัวจริง ปั้นแล้วกับบ่รู้ล่วงหน้าดอกเนาะว่าการ เชิญเข้ากล้องทำอย่างกายได้รับแต่สิ่งดีๆเด้อ ทำงานกายได้รับแต่สิ่งดีๆแม่หวนผู้ใดเชิญเข้ากล้องแม่หวนเปิดกลับไปแล้วก็เด้งกลับคือเก่า มัดแล้วเขา เขาคิดว่าถือละ เป็นกะหังหาตาขอนั่นกับเฮาเนาะ วันนี้เป็นสีครึ้มครึ้ม เป็นสีครึมครึม ใส่อากาศ ประนอมเหมือนเดี๋ยวเราจะจำไว้ได้มันถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ประนอมพานเนี่ยแมงวันโดนเยอะโดนโดนหลาย แต่ว่าผ่านแล้วก็ยังบ่ทันละลูก ยายสำสวัสดีแม่เพนยายสำสวัสดีปิยพรคนงามตอดเนาะ บ่เคยไปเที่ยวแล้วก็เลยคิดบ่ออก ได้เห็นรีสอร์ทน้ำเพลิน สวยน่าเที่ยว อยู่น้ำกบชั่วโมง ส้มโอก็เจอมาจ้าระวัง ในกลางในหมู่บ้านนี่ ขี่เตยใหญ่มาแล้วถอยเฮาไม่ต้องเข้ากล้องคนนี้ว่ามันย่านกล้อง การอยู่กับอีสานกินง่ายๆ ผลไม้ก็คือมะม่วง ผลไม้ ของหวานก็มะม่วง บ้านเพิ่นในตาย เพราะว่า ก็ ยืนยันตัวตนเนาะกดค่าการมองเห็น เอาหมูที่ที่เอาหมูที่ที่กับว่าได้เด้ หมูลูกเลี้ยวประตันโคบกับไปจิ้มว่าเอาหมูเลย <laughs> เดี๋ยวแมงวันถึงรางวัลที่หนึ่งก็จะโทรกิ่งหาแม่สำ พาแม่สำไปเที่ยว ถ้าเป็นเพื่อนก็เจอคนละเทีย หางเทียก็ห้าบางครั้งก็เป็นกับคอมเมนต์ห้าบางครั้งก็เป็นกับภาษาสาวเด้ สายๆมากก็สิ หลังจากทรงผักพอกาแล้ว เชิญเพื่อนเพื่อนรับชม เฮ็ดง่ายๆดอก หมกปลาซิว หมกปลาซิวอีสานกินทุเรียนหนึ่งวันก็ได้กินมะม่วง หน้านี้ก็มะมะม่วงเนาะ ต้นเปิดค่าการมองเห็น เปิดค่าการมองเห็นกับเพื่อนเพื่อน ว่าจังนั้นล่ะบ่ถือใจเพื่อนน่ะ จีบแมงวนตกเวทีต่ำเลยดิ แมงวนกะบื้นขึ้นนึงสลัง ตกลงแล้วก็บื้นอีก ก็ลบออกทันที ปีกัดขอตัวขึ้นเวทีก่อนจ้าโอ้ขึ้นขึ้นไล่แมงวนบ่ เหมารถทัวร์นี่แหละ ไปเที่ยว ทะเลนี่แหละเฮาระยองใกล้ๆนี่แหละ น้องไม่ซ้ำเนาะ ได้ไปเที่ยวทะเลน้ำ ได้ไปเที่ยวอัน ยังก็ล่ะ รีสอร์ท
ต้องรอแม่ไลฟ์สดก่อนนี่นั่น
อืมพอมาพอดี เจี๊ยบเจี๊ยบกับพอดีขอให้ ขอให้เป็นจริงเด้อ ขอให้ได้รับจริงขอให้ได้เป็นจริงอย่างที่คิด บางมือก็อาทิตย์หนึ่งเนาะ แม่หวนเจอเป็นอาทิตย์ก็มีได้ แม่หวนโอ้คือทอดตรวจสอบยืนยัน ตอนห้าโมงเย็นทุกวัน ทุกเมื่อต้องเข้าไปตรวจสอบเบิ้งของเจ้าของ แม่หวนก็เข้าไป ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมากขอบคุณสำหรับการผ่านไปผ่านมากะ ทักทายกันได้จ้า ยังเห็นมาก็สวัสดีกัน ทักทายกัน หนึ่งชั่วโมงยืนยันตัวตนเปิดค่าการมองเห็น ถึงจะได้ ผ่านแล้วก็ ทำงานเหมือนเดิมผู้ใดเชิญเขากล่องแมงวันเปิดเข้าไปแล้วก็เด้งกลับคือเก่า ทำงานตามปกติทำงาน สม่ำเสมอ ถึงเวลาขึ้นไลฟ์สดก็มายืนยันตัวตน ถึงเวลาส่งกันวันนี้เป็นสีครึ้มครึ้ม เป็นสีครึ้มครึ้ม ใส่อากาศ มันนี่สงสัยจะมีเพียงคนเดียวนี่แหละหน้าที่เจ้าของ รับผิดชอบหน้าที่ในการงานที่ทำ แบบใดก็ยังบ่รู้เนาะ ยังบ่ทันละรู้ แต่ในระหว่าง การตรวจสอบก็ต้อง มันนี่สงสัยจะมีเพียงคนเดียวนี่แหละ แมงหวนเจอบ่อยแมงหวนเจอบ่อย ตั้งแต่ยุบ ยุ เชิญเข้ากล้องนะ ประนอมเหมือนเดี๋ยวเราจะจำไว้ได้เหมือนถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ประนอม โดนทุกคนเด้ โดนทุกคน มันแม่นว่าบ่โดนเด้ อีกแล้วเนี่ยหนึ่งวันเจอมาก่อนหมู่เลย นั่นแหละ